สายันสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม วันนี้เดินมาสำรวจแปลง ผักชีที่เคยปลูกไว้เมื่อ ก่อนฝนจะมานะครับ แล้วก็มาพบว่าโอ้โห เขาจะมีลูกของเขางอกเต็มเลยครับ โอ้ ดังนั้นเราก็คงจะต้องทำ หลังคาหุ้มให้เขาครับ เนื่องจากว่ามีผู้รู้บอกว่า ต้องทำเป็นสแลนกั้นแดดให้เขา นะครับก็คงจะต้องลงมือแล้วล่ะครับ เอาละครับ เตรียม หาเสามาปัก แล้วล่ะครับเดี๋ยวจะต้องทำเป็น แปลงไปเลยเนี่ยครับ ร่างเสาไว้แล้วแถวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเมื่อสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างไร คงจะต้องทำเกือบทุกแปลงแหละ เห็นลูกผักชีแล้วด้วย นี่แปลงนี้ก็มีครับ นี่ครับ ใกล้ค่ำเต็มทีแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นสแลนแล้ว เออได้หนึ่งอันแล้วเนี่ยโน่นได้ ทำสแลนแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกที ว่า เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไง จะสังเกตว่า ด้านล่างนี้ยังมี หญ้าอยู่เต็มเลย เราก็จะต้องมาเคลียร์ พื้นที่เหล่านี้แล้วก็มาดูซิว่า สิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ที่เราเว้นไว้จะมีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม วันนี้ ค่ำแล้ว เดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่ ในวันถัดไปครับซึ่งยังไม่กล้าสัญญาว่าพรุ่งนี้จะ ได้ลงมือทำไหมเพราะว่ามีงานอื่นรออยู่ครับผม หลายวันจริงๆครับ ท่านผู้ชม ที่บอกว่า ไม่รับปากว่าจะใช้กี่วันที่จะทำพื้นที่ใต้สแลนใช่ไหมครับ อันนี้คือ พื้นที่สแลนที่หนึ่งครับ นี่ฮะ เราจะมีลูกผักชีอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็เคลียร์ พื้นที่ระดับหนึ่ง ใต้สแลนที่ว่า นะครับ ไม่ไม่สะอาดเลย <laughs> อันนี้เป็นสแลนอันที่สองครับ ก็ สะอาดขึ้นมานิดเนื่องจากว่า เราเจตนาครับให้ ต้นไม้เขา เอื้อเฟื้อต่อกันนะครับ ให้เขาช่วยปกคลุมให้ดินให้ชื้นไว้หน่อยถ้าเราถอนหมดเลยเนี่ย พื้นที่จะแห้งนะครับ ส่วนอันนี้เป็น พื้นที่ ที่เจตนาลองทำให้เตียนๆดูจะเป็นยังไงเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับ จะเห็นว่า หลังจากที่เรา เคลียร์นะครับพื้นที่ ใต้สแลนเนี่ย ก็จะพบมีอยู่หลากหลายครับ มีกะเพรา มีผักชี มีดอกไม้ มียี่หร่า อะไรอีกอะ พริก <laughs> ก็ยังมีอยู่ ซึ่งมันก็จะปนๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ส่วนตรงไหนที่จะให้มันเป็นพื้นที่ที่โล่งแจ้งก็ ให้มีหญ้าคลุมไว้ด้วยครับ นี่เป็นการ บอกให้รู้ว่าการปลูกพืชเนี่ยต้องเอื้อเฟื้อต่อกันนั่นเองครับ คำว่าเอื้อเฟื้อ ในที่นี้ก็คือ ดูแลซึ่งกันและกันนั่นเองนะ พึ่งพาอาศัยกันนั่นเองครับ อันนี้เป็น เป็นการรายงานให้รู้ว่าที่เราทำสแลน กันแสงให้ผักชีนั่นเองครับ แต่ว่าวันนี้ช่างลบมาบอกว่าสแลนนี้สูงไป อ้าว <laughs> ก็ให้มันเตี้ยกว่านี้ว่างั้นนะครับ ก็คงจะต้อง ปรับในเวลาต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ